วันนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์จับยึดของทางแบรนด์ PUMPKIN นะครับผมก็จะเป็นการจับยึดไม้แบบเข้าฉากนะครับผมอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นแคมป์เข้ามุมชิ้นงานแบบสายรัด belt นะครับผมก็จะเข้ามุม 90 องศาทั้งหมด 4 มุมเลยนะครับผมก็จะจัดเรียงอุปกรณ์นะครับเข้าในแต่ละมุมเลยนะครับผมแล้วก็ทำการหมุนนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูนะครับพอเราจัดเสร็จแล้วนะครับเราก็บิดแบบนี้เลยหมุนเข้าในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พอหมุนเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับใช้เป็นปืนยิงตะปูนะครับ ยึดกับตัวชิ้นงานได้เลยแบบนี้นะครับ ผมก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการจับฉากให้ดูนะครับ ว่าชิ้นงานของเราได้ฉากหรือเปล่านะครับ ผมพอจับแล้วนะครับได้ฉากเลย
จริงๆแล้วนะครับอุปกรณ์จับฉากตัวนี้นะครับก็ไม่ได้จับได้แค่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะครับก็จะสามารถจับได้ตั้งแต่หกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแม้กระทั่งงานวงกลมก็สามารถจับได้นะครับ
เลยต่อมานะครับก็จะเป็นคีมหนีบชิ้นงานนะครับผมขนาด 3 นิ้วนะครับก็จะเหมาะกับงานที่แบบว่าไม่ต้องการรอยขีดข่วนนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวชิ้นงานเป็นพลาสติกนะครับผมก็จะจับยึดชิ้นงานได้แน่นมากๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็สามารถจับยึดในส่วนของเหล็กได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ไม้อย่างเดียวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฉากวัดมุมไม้นะครับอย่างหนา 8 นิ้วนะครับผมในส่วนของตัวฉากนะครับก็จะมีสเกลนะครับบอกเป็นตัวเลขด้วยนะครับก็สามารถใช้วัดใช้จับฉาก 90 องศาได้เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างนี้ก็เป็นการจับฉาก 90 องศาก็ใช้แคมทั้งหมด 2 ตัวนะครับผมต่อมาจะเป็นแคมเข้ามุมฉากนะครับผมก็สามารถใช้งานอย่างง่ายเลยเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตให้ดูครับพอเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ยกด้านหลังขึ้นนะครับสังเกตว่าตัวบีบด้านหน้าครับจะเลื่อนขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ชิ้นงานแน่นนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตให้ดูเลย ลักษณะการใช้งานก็ง่ายๆครับเพียงแค่ว่าเราจับให้ได้มุมแล้วเราก็ยกตัวหลังขึ้นแบบนี้ครับชิ้นงานก็จะได้ฉากสวยงามแบบนี้เลย ในส่วนพี่ๆสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะครับ